คนถ่ายบอกให้โอเคนะ
ถ่ายแล้วเนี่ย
อ่ามา มาละมาละไปไปไป ไปไปโอเคแดดร้อน โอเคมาเข้าฉากแล้ว ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้นะครับช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่ช่างตั้มอยู่นะครับก็พ่วงข้าง วี ไอ พี ก็มีบรรทุกก็มีขายของก็มีนะครับมีทุกรูปแบบเลยขึ้นอยู่กับลูกค้าใช้งานนะครับระยองระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีเดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับตัวนี้คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่สงวนราคาไว้ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม สองหมื่นเจ็ดพัน ในในในที่นี้เอาวนวนดูทำไมถึงมีแค่นี้ สองหมื่นเจ็ดพัน แพงเกิน แพงเนาะ สองหมื่นเจ็ดพัน มีแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูทีละอย่างไอ้ที่ช่างตั้มถืออยู่เนี่ยคือฝาตะกร้าเห็นไหมเนี่ยถอดออกได้ สวมได้เห็นไหม คือของช่างตั้มมันจะถอดได้ถอดได้ทุกอย่างเลย วิธีการใส่ก็ใส่ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าใส่ให้เสมอกันเนาะ ปึ๊บนี่ปิดลงไปมีที่กุญแจล็อกให้ด้วย มีมือจับให้ด้วยเห็นไหม อ่าอีกตัวหนึ่งอันนี้ลูกค้าเขาคุณพี่เขาขอมา ตะกร้าเล็กๆข้างบนโล่งตรงนี้มีประตู เปิดประตูได้เห็นไหมนะ นี่ อ่าเห็นไหม สองหมื่นเจ็ดพันนะครับอ่ะมาดูต่อไป ปิดก่อน ขอเบาะนั่งก่อน เดี๋ยวช่างจะประกอบเป็นตัว วี ไอ พี ให้ดูนะครับ จะประกอบเป็นตัว วี ไอ พี ให้ดูเนาะ หนึ่งนะครับเป็นเบาะนั่งแล้ว เบาะพิงหลังมีไหมเอาใส่เข้าไป เบาะพิงหลัง ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปเลยปึ๊บตรงอ่าเบาะพิงเบาะพิงหลังก็มีให้นะครับนี่ประมาณนี้ตัวนี้ลูกค้ากรุณาดูคลิปให้จบหน่อยนะครับพอจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เสร็จสับปุ๊บเป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี เลยตัวนี้ปูด้วยแผ่นอลูมิเนียมตีนเป็ดเห็นไหมฮะ อ่าและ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 วิธีลงนะครับ ดึงขึ้นมาโยกขึ้น ล็อก ล็อกนี่ฮะเห็นไหมฮะโอ้แดดส่อง ดูนะดูตัวนี้หลายคนว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับพ่วงข้างไซส์จัมโบ้นะครับรถวีลแชร์สามารถขึ้นได้เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้หรือนะครับมีอีกหนึ่งกรณีนะครับเวลาขึ้น เราไม่อยากเปิดประตูใช่ไหม ผมช่างทำที่เหยียบขึ้นมาให้ตัวนี้เห็นไหม เนี่ยที่เหยียบขึ้นเลยเนี่ย ก้มขึ้นมา โดยที่เราเราไม่ต้องก้าวจากพื้นนะครับถ้าจะลงก็เหยียบตรงนี้ได้เห็นไหมฮะเนี่ยมีที่เหยียบให้นะโอเค มาต่อไปมาดู คุณพี่เขาขออยากเป็นเชลฟ์ เชลฟ์เวลานั่งจิบกาแฟหรือพา ลูกพาหลานพาคุณภรรยาไปเที่ยวชายทะเลนะครับอ่าเชลฟ์ด้านหลังยกออกเลย ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเชลฟ์ด้านหลังกันเนาะ อ่ะตัวเชลฟ์ด้านหลังไว้ก่อน ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าดูให้จบนะครับพอจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อ่ะ ตัวนี้เชลฟ์ด้านหลังเห็นไหมครับตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าจะใช้งานเลยเนาะ อ่ะ เชลฟ์ด้านหลังส่วนเชลฟ์ด้านข้างเดี๋ยวนะ เชลฟ์ด้านข้างจะเอาเบาะออกก็ได้ไม่เอาเบาะออกก็ได้ในกรณีที่เราไปไปเที่ยวนะครับแต่ถ้ารถวิ่งเนี่ยนะรถวิ่งผมไม่แนะนำให้ใส่นะต้องเอาเชลฟ์นี้ออกด้วยมาดูด้านข้าง หมุนออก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 พ่อดีพ่อดี
ตรงไหนอะ
หมุนออกครับ
มันออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ ออกแล้วออกแล้ว
อ่าโอเคมาดูเชลฟ์ด้านข้างมา ปึ๊บใส่เข้าไปนี่ หลายคนว่าเชลฟ์ตรงนี้รับน้ำหนักได้มากแค่ไหนลูกสาวนั่งเลยหนักเท่าไหร่ลูกสาวหนักเท่าไหร่
ไม่รู้
อ่ะขึ้นไปนั่ง
สามสิบหก
มาอีกคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่ง
สามสิบหกจุดหกห้า
มาอีกคนหนึ่งเลยมาอ่ะดูนะดูนะ น้ำหนักแค่ไหนมาดูกัน สามสิบหกจุดห้า เสร็จสับก็หกสิบห้าใช่ไหมอ่ะลองขึ้นนั่งดู
โอ
หกสิบ้ห้า
ย
หกสิบห้านะครับตัวนี้หกสิบห้าอ่ะด้านหลังมาดูด้านหลังกันอ่ะลง ลงมาลงมาลงมา
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวดูให้ก่อนนะ อันนี้ก็ถอดก็ได้ถ้าจะถอด นี่อุ้ยโทษ ถอดนั่งจิบกาแฟกันสบายๆเลย เห็นไหมฮะไปท่องเที่ยว หลายคนกลัวว่า ฝนตกก็เปียกสิคุณพี่ ไม่เปียกของช่างตั้มไม่เปียกมาดูกันมีเพิ่มอีก นั่นน่ะเห็นไหม หลังเปียกไหมลูกค้าบอกว่าข้างหลังก็เปียกสิครับไม่เปียก ไม่เปียกสิ ทำได้ไงอ่ะเอาคลายน็อตก่อน
มันออกแล้ว
ไม่เปียกสิอ่าไม่เปียกนะ
ใช่เปล่า
อ่าไม่เปียกนะ ด้านข้าง ลมมาก็เปียกเหมือนเดิมแหละช่างไม่เปียกเอ้าดูกัน เปียกไหมอ่ะไม่เปียกข้างหน้าเวลารถวิ่งอ่ะ เปียกไหม ไม่เปียกครับผม มีกันสาดให้หมดเลย เห็นไหม อ่านี่เห็นไหมกันสาด คุณพี่จะไปจอดนอนเอาลงเนี่ยเอาเอากันสาดลง กันสาดลงในกรณีที่เราไปนอนเราไม่อยากกางแบบนี้เอากันสาดลง อ่ะเอาลง หมุนรอบหมุนรอบเอาลง ปึ๊บ อันนี้ช่างพยายามให้ดูลูก รีวิวด้วยให้ลูกค้าดูด้วยเวลาเอาลงนะครับ ลงอะไรเนี่ยติดหมดเลย อ่ะมาดูตัวนี้นะ ดึงออกมา เนี่ยครับเราสามารถไปปิกนิกไปนอน
ไม่ต้องถอดอันนั้นไม่ต้องถอด
เที่ยวกันได้ทั่วเลย
นี่เริ่ม
ไปทั่วประเทศก็ได้สบายๆชิวๆอ้าวใส่ขึ้นเดี๋ยวมันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งใส่เข้าไปเหล็กใส่เข้าไป นะครับอ่า ตัวนี้วิดีโอยาวนิดนึงนะครับเออพยายามอย่า ปึ๊บ
นี่ไงใส่อันนี้ใช่ไหม
เหล็กไปไหน เหล็กไว้ให้พ่อมา
ใส่อันนี้ป่ะ
เออใส่เหล็กอันนี้มา
เอาออก เอาเหล็กมาก่อนเอาเหล็กมาก่อนออกก่อน
เอาอันนั้น
โอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะมีตัวกันสาดให้ลูกค้าดูนะไอ้ตัวตัวมุมเนี่ยจะใส่แบบไหนเอาเหล็กตัวนี้ออกก่อน ปะก่อน ฝั่งซ้ายปึ๊บ ขอบนี่เนาะอันนี้คือกันสาดด้านมุมไม่ใช่ ถูกไหมถูกสิถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ใส่ ปึ๊บ เย็บตะเข็บเข้าไปอันนี้จะเป็นติดติดติดตุ๊กแกเนาะ ครับผมนี่จะเป็นตีนตุ๊กแก ปึ๊บรูดเลย อันนี้จะเป็นกันสาดด้านมุมมุมด้านหลังที่เป็นช่วงเว้านะครับ ที่เป็นช่วงเว้าเอาเหล็กมาให้พ่อ
ไม่พออะไร
ตัวนี้นะครับใช้ได้เฉพาะเวลารถจอดเท่านั้นนะครับ เวลารถวิ่งใช้ไม่ได้นะครับจะ ปึ๊บใส่เข้าไป สวมก่อน
ต้องใส่ข้างๆ
สวมยังเด็กตัวนี้
เอาให้แม่นะ
คงหลบหน่อยพี่คงหลบหน่อย
เอาสิบเจ็ดให้พ่อหน่อย
มันจะมีขาตั้ง
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ถอยหลังหน่อย
อ่า ก็ตัวนี้จะเป็นคลิปวิดีโอยาวนิดนึงนะครับจะอันเนี้ยตรงตรงมุมกันศาสตร์นะครับ ปึ๊บอ่าใส่สิบเจ็ดให้พ่อแล้ว ดึงดึงให้ตึงเลย ใช้น็อตขันเหมือนเดิมนะครับใช้น็อตขันนะครับไอ้ประแจขันน็อตไม่ใช่น็อตขันประแจ มา
ไม่ต้องสอนใครไม่ใช่
ครับผม นี่เลยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเอาเอาดึงกระสายเข้าเอา
หล่น
วางยังไงลูก
มันก็กิน
เอามุมให้พ่อหน่อยมุมอยู่ไหนอะ
นี่ไงแหละ
เด็กมุมอยู่ไหน
อืม
อ่าเดี๋ยวพ่นสีหน่อยนะ เดี๋ยวเพิ่งปัด
แบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ตั้ง
ปะขึ้นเลยยัง
ตั้งเสามาเสามาตั้ง
ไม่ใช่ปะไม่ใช่
เออเราเสาเดี๋ยวอันนี้เอาเอาก่อนเดี๋ยวสูงก็ตัดเอานะคุณพี่เผื่อไว้เนาะ เสร็จครบแล้วนะครับ เอาพักช็อตก่อนพักช็อตก่อนเดี๋ยวเพิ่งพักช็อตกันลูก ลดไหล
อืม
ประมาณนี้เลยนะครับก็ เนี่ยฮะกันสาดตรงมุมเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้จะไม่เปียกให้ด้วย มีกันสาดด้านข้าง ด้านหลังด้านมุมให้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวเรา มีมีอะไรต่อเอากระจกสิกระจกไปดูกระจกกระจกตรงนี้ลูกค้าขอสองสองข้างนะนะครับขอสองข้าง ข้างที่หนึ่ง ข้างที่สองนะครับแล้วก็มีตะกร้าเก็บของใต้หลังคา นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งออกมาลูกออกมา ออกมาลูกค้าอยากได้แผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับช่างตั้มก็จัดให้นะครับอ่าตัวนี้ลูกค้าจะเอาใช้ท่องเที่ยว อ่าใช้ท่องเที่ยวก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนสองแผงนะครับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้แผงแผงไหนนะ แผงละ สองพันห้าร้อย ใส่ สอง แผง เฉพาะแผงอย่างเดียวนะ ไม่ไม่รวมกับตัวกล่องควบคุมนะ แผงละ สองพันห้าร้อย ใส่ สอง แผงนะครับ ด้านบนหลังใต้บนหลังคานะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หน้าเพจ Facebook TikTok YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เจอแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วย ครับผมสวัสดีครับ